สวัสดีค่ะลูกค้านะคะ วันนี้นะคะเจ๊จะมารีวิวนะคะคันที่อยู่ด้านหลังเจ๊นี่เองนะคะคันนี้นะคะ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองเป็น ดี บี แอล สี่ ประตูนั่นเองนะคะคันนี้ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนสองพัน บาทนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ มาชมกันว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างนะคะตอนนี้นะคะ สีน้ำเงินนะคะ เป็นสีบลูนะคะ ที่กำลังเป็นสียอดนิยมเลยในรุ่นของตัว เอ็กซ์ แอล Plus รุ่นนี้นะคะ ที่ลูกค้าสั่งจองมาเยอะเลยนะคะ คันนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่ามีทั้งหมด ห้า สีจัดจำหน่ายนั่นเองนะคะ จะมีสี ดำนะคะ สีเทาดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็จะมีสี ขาวนั่นเองนะ แล้วก็สีด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นสีบลูนั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าชอบสีไหนนะคะ ก็ ทักเข้ามานะคะ แล้วก็สอบถามรายละเอียดกับจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับในเรื่องของตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะคะ เป็นไฟไฟหน้าโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เราเปลี่ยนในเรื่องของตัวโคมด้านในด้วยนะคะ เป็นลูกแก้วนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ คันนี้เนาะที่เราเปลี่ยนทั้งโคมให้ลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกสีแก้วข้างในได้ด้วย สีไฟในในแก้วข้างในได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาเป็นสีแดงหรือเป็นสีบลูนะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ของเรานะตัวกระจังหน้านะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวอักษรนะคะ ให้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีทูโทนนะคะ เป็นสีน้ำเงินตัดด้วยสีขาวนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับ ไฟจิ๋วนะคะ ที่มาให้ถึงสามดวงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ และก็รุ่นนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวกันชนด้านล่างนะคะ เรายังมาพร้อมนี่เลย ให้ในเรื่องของตัวห่วงลากจูงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้เยอะนะคะ ลากจูงได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็นะคะคันนี้เนาะมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างก็ ตีหมุดนะคะ ตัวนี้ก็คือพลาดไม่ได้เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเป็นตัว ฟอร์ด ของเรานิยมใส่นะคะ ในเรื่องของตัวคิ้วล้อนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ตีด้วยหมุดนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบในเรื่องของตัวหมุดนะคะ อยากให้เป็นพื้นเรียบก็แจ้งมาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางของ ซูแม็ก นั่นเองนะคะ แล้วก็ เป็นล้อล้อยางนะคะ ตัวนี้โทษทีนะคะ ตัวตัวแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแวมไพร์นะคะ เป็นลายมาเวลนั่นเองนะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ หน้ายางของเขาจะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้สีไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบสีดำตัดเงินนะคะ ก็มีสีแดง สีดำสีดำตัดแดงมีให้เลือกเยอะเลยเดี๋ยวจะส่งลายให้เลือกนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะพลาดไม่ได้เลยเห็นไหมคะในเรื่องของตัวลายนะคะเข้ากับตัวรถมากเลยทีเดียวนะคะเจ๊เห็นครั้งแรกเลยนะคะพอลูกช่างติดตั้งเสร็จนะคะพอมาดูตัวรถโอ้โห ดุดันดุดันจริงๆต้องบอกว่าดุดันมากๆเลยนะคะกับตัวลายเสือนี้นะคะถ้าเกิดว่าลายเสือแล้วก็เป็นตัวสติกเกอร์สีเทานะคะตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์สีเทานะเข้ากับตัวรถเลยนะคะตัดกับน้ำเงินมากเลยนะคะคันนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของตัวกันชนนะคะที่เรายังให้มากับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะรุ่นยกสูงทุกรุ่นนะคะจะมีกันชนบันไดเหยียบข้างจะมีบันไดเหยียบข้างให้ทุกรุ่นนะคะลูกค้าแต่ว่าตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นกระจกหูช้างสีดำ สีดำด้านนะคะแล้วก็เป็นมือจับสีดำด้านนั่นเองนะคะในเรื่องของตัวฟิล์มนะคะตัวนี้ฟิล์มจะอยู่ขนาดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นฟิล์มเซรามิกนั่นเองนะคะกรองแสงได้ดีทีเดียวนะคะแล้วก็ รับประกันอยู่ที่ทั้งหมดเจ็ดปีนะคะที่เอให้การรับประกันเนาะแล้วก็ในติดในเรื่องของตัวกันสาดนะคะกันสาดจะเอติดในเรื่องของตัวกันสาดแท้ของ ฟอร์ด ให้เลยนะคะ แล้วก็มาดู มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นไฟท้ายธรรมดานะคะจะเป็นไฟท้ายฮาโลเจนนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นแบบว่าของเหมือนตัว Wildtrak ก็แจ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้ราคาเป็นราคาต้นทุนเลยนะคะ มาพร้อมนี่เลยนะคะเรายังให้มาในเรื่องของ อ่ากันชนเหล็กนะคะตัวนี้จะเป็นทรงแขนโอบนะคะตัวนี้จะเป็นของ Outlander นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบทรงนี้นะคะก็แจ้งมาได้เลยเนาะมาพร้อมติดตั้งในเรื่องของตัวไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวห่วงแดงโอเมก้านะคะมีสองฝั่งเลยนะคะสามารถลากจูงได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นรุ่นของ จี ที นะคะคันนี้เนาะ ดูลายด้านข้างนะคะ มาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะลูกค้า ภายในตัวรถนะคะก็ยังเปลี่ยนในเรื่องของตัวเบาะหนังนะคะคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะได้ได้แดงนั่นเองนะคะมานี่นะคะก็ เป็นเกียร์แมนนวลหกสปีดนั่นเองนะคะมาพร้อมกับเบรกมือแมนนวลนะคะแล้วก็ช่องตรงกลางยังมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะแล้วก็ที่พักแขนนะคะตัวนี้ยังมีช่องเก็บ ใส่สิ่งของได้ด้วยนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็หน้าจอนะคะตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะคะมาพร้อมกับนี่เลยนะคะในเรื่องของ นี่นี่นี่ ตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอในเรื่องของตัวแสดงเรือนไมล์นะคะตัวนี้จะอยู่ที่แปดนิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของเราจะเป็นพวงมาลัยยูนิเทนนั่นเองนะคะแต่ว่าเรายังให้มาถึงจะเป็นตัว standard นะคะตัวนี้เรายังให้มาในเรื่องของตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะตัวนี้จะเป็นมาตรฐานของ ฟอร์ด เลยนะคะที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะตัวนี้ยังช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ด้วยเนาะเพราะเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแล้วก็ยังมีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะตัวนี้นะคะเรามีถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะคะ ถุงลมอันนี้คือเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะคะที่ ฟอร์ด ให้มากับตัวรถนะคะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้เลยนะคะตัวนี้ก็ยังมีในเรื่องของตัวช่วยโทรฉุกเฉินนะคะขนาดเกิดเหตุนะคะตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยนะคะอันนี้วันวันออกรถนะคะเดี๋ยวเจ๊จะอธิบายให้ฟังว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้างวันนี้เวลาน้อยจริงๆนะคะก็วันนี้รีวิวรถหลายคันเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวแผงข้างประตูนะคะตัว แผงประตูโทษทีตัวแผงประตูข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังเป็นนี่เลยนะคะ เป็นพลาสติกเนาะแต่ว่ามีลวดลายนะคะปั๊มลวดลายขึ้นมานะคะให้ความสวยงามและโดดเด่นนะคะแล้วก็มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็กระจกไฟฟ้านะคะตัวนี้ก็สามารถ นี่เลยปรับในเรื่องของตัว ไฟฟ้าได้ด้วยนะคะกระจกมองมองข้างเนาะแล้วก็จะเป็น กระจกไฟฟ้านะคะตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นกระจกบังคับไฟฟ้านะคะทั้งหมดสี่บานเนาะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าสำหรับรถรุ่นนี้นะคะเจ๊ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในท้องตลาดเลยนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะในเรื่องของโปรโมชั่นแล้วอยากแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะแบบในเรื่องของลายสติกเกอร์เจ๊มีเลือกให้เป็นร้อยๆลายเลยนะคะลูกค้าก็สามารถ แจ้งความประสงค์หรือถ้ามีลายอยู่ในใจอยู่แล้วออกแบบมาให้เจ๊ได้เลยนะคะเจ๊สั่งช่างให้ติดให้ตัดออกแบบให้ได้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะก่อนจบคลิปเนาะเจ๊ต้องขอฝากในเรื่องของช่องเจ๊ด้วยนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเจ๊ด้วยนะคะแล้วก็อยากรู้ในเรื่องของโปรโมชั่นโทรเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์หกสามค่ะสามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่งนั่นเองนะคะโปรเดียวแล้วยังได้โปรไม่ถูกใจโทรเข้ามาเลยนะคะยื่นข้อเสนอมาเลยว่าอยากได้อะไรเพิ่มเดี๋ยวเจ๊จัดให้นะคะอันนี้แล้วก็ในเรื่องของการส่งรถนะคะต้องบอกก่อนเจ๊ส่งให้ทั่วไทยเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการนะคะเซ็นไฟแนนซ์นะคะนอกสถานที่นะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ standby ทุกจังหวัดเลยนะคะแล้วก็ลูกค้านั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะพอจองเสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรหานะคะอันนี้ก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลนะคะว่าเจ๊เอ๋จะเป็นมิจฉาชีพไม่เป็นนะคะไม่ได้เป็นเนาะก็ จองออนไลน์นะคะต้องบอกก่อนว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะจองกับจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋มีตัวตนแล้วก็มีชื่ออยู่ในระบบ ฟอร์ด Thailand นะคะสามารถโทรเช็คได้เลยนะคะก็วันนี้นะคะก็พูดมาเยอะแล้วเนาะกลัวลูกค้าเบื่อนะคะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด